สวัสดีครับผม มาพบพ้อกับผมนะครับ Sakda Power คือเก่านะครับ มื้อนี้มาติดตามโครงการ One Bangkok นะครับ โครงการใหญ่นะครับ นี่ครับ เครนจุ่มครับอยู่นี่ เครนหลายครับ ตึกก็สูงนะครับ โครงการนี้นะครับ อาจจะสูงที่สุดในประเทศไทยก็ได้นะครับ เพราะว่าความสูงของเพิ่นน่ะ อยู่ที่ 400 กว่าเมตรนะครับ น่าจะสูงเหรอครับ พุ้นแล้วครับ ปะนะ นี่นะครับ ส่ำเมฆสีดำๆ นี่ครับ คิดว่านะครับ โครงการนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกโครงการหนึ่งนะครับ นี่ครับ ซูมได้สุดแล้วครับ ตรงนี้เป็นศูนย์สิริกิติ์นะครับ เป็นโครงการหนึ่ง กำลังสร้างนะครับ ติดกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ขี่มาประมาณจักกิโลหนึ่งนะครับ ก็ฮอด One Bangkok นะครับ ก็เป็นวิวที่สวยงามนะครับ มื้อนี้อากาศแจ่มใสครับผม ฝั่งนี้สุขุมวิทนะครับ สุขุมวิทนะครับ หม่องเลาะๆ นี่จะมีตึกหลายแน่นะครับ เพราะว่าเส้นสุขุมวิทนะครับ ช่อง 3 เก่านะครับ ตรงนี้ตึกแฝดครับผม ตึกสูงคือกันครับ ว่างๆ ก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้คือเก่าครับผม Sakda Power นั่นเองนะครับ วิวก็งามนะครับ ติดตามเบิ่งไปเรื่อยครับ ขอบคุณครับ